สวัสดีครับ Film Relax in Heart นะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดในหัวข้อเรื่อง ปัญหาเรื่องเดิมๆซ้ำๆนะครับ คือ หัวข้อที่ผมจะมาพูดในวันนี้เนี่ย มันเป็นอะไรที่ มีใครสังเกตไหมว่าส่วนใหญ่แล้วผมก็พูดอะไรที่มันแบบว่า หลายคนอาจ จะคิดว่าผมเอาเรื่องเดิมมาพูดหรือเปล่า ทำไมไม่หาเรื่องอื่นมาพูดบ้างล่ะ ผมอยากจะบอกเลยนะฮะตั้งแต่ผมแบบศึกษาเรื่องจิต เรื่องจิตมาเรื่องการพัฒนาตัวเองมาแรงบันดาลใจมาเนี่ย สิ่งที่ตัวผมเป็นปัญหาในชีวิตก็คือเรื่องเดิมๆทำไมผมถึงเอาเรื่องเดิมๆมาพูดก็เพราะว่าจริงๆแล้วเราต้องการแก้ไขในเรื่องเดิมๆที่เราไม่เคยเปลี่ยนมันได้สักที นี่แหละชีวิตของเรา จริงๆแล้วเราไม่ได้ต้องการทักษะอะไรใหม่ขึ้นมาเยอะหรอกครับทักษะใหม่ๆอ่ะ ทักษะใหม่ๆมันก็เป็นเรื่องที่ดีครับส่วนหนึ่งที่แบบว่า มันจะได้ skill เพิ่มได้อะไรเพิ่มขึ้นมาได้ข้อคิดอะไรเพิ่มมาในหลายๆอย่างแต่ ผมไปฟังคลิปของโค้ชโจ้สิ่งที่คุณจะต้องเปลี่ยนก็คือเรื่องเดิมๆในชีวิตคุณ เช้ามาคุณพับที่นอนหรือเปล่าคุณขอบคุณที่นอนคุณหรือเปล่า คุณขอบคุณไหมที่ทุกวันนี้คุณยังตื่นขึ้นมาคุณยังมีลมหายใจอยู่ หรือคุณเงินไม่พอใช้ การที่คุณเงินไม่พอใช้ก็มาจากการที่คุณหักห้ามใจตัวเองไม่ได้เอาเงินไปทำในสิ่งที่คุณอยากทำเหมือนเดิมหรือเปล่า นั่นแหละครับทั้งหมดก็เป็นปัญหาเรื่องซ้ำๆเดิมๆเวลาผมเข้าไปฟังคลิปโค้ชโจ้ที่ผมนับถือนะฮะที่ผมฟังอยู่ตลอดผมก็ชอบฟังเรื่องเดิมๆนะ เพราะมันเป็นเรื่องที่ผมติดขัดอยู่ แต่ผมไม่รู้ทำไมเหมือนกันผมก็รู้สึกว่าผมก็ชอบฟัง ผมอาจจะแก้มันได้หรืออาจจะกลับไปทำมันซ้ำเหมือนเดิมอีก เพราะว่ามันเหมือนแบบมันฝังลงไปในจิตใต้สำนึกอะ ผมก็ยังผิดพลาดในเรื่องเดิมๆอยู่ไม่ใครเป็นเหมือนผมบ้างไหมแต่ผมว่ามันน่าจะเป็นกันเหมือนผมแบบ ทุกคนน่าจะเป็นกันเหมือนผมแบบหลายคนนะครับ เพราะว่าตัวผมเองก็เป็นติดปัญหาเรื่องเดิมๆเนี่ยแหละ ชีวิตคนเราแต่ถามว่ามันไม่แปลกนะครับมันเป็นเรื่องปกติ ทำไมพุทธเจ้าท่านถึง ทำไมพระพุทธเจ้าท่านถึงให้เรานั่งสมาธิอยู่กับที่ ทำไมพระพุทธเจ้าท่านถึงให้เราแบบว่าอยู่กับลมหายใจของตัวเองหยุดคิดเรื่องต่างๆเพราะมันคนเราอ่ะมีเรื่องที่คิดตลอดเลยครับคิดนู่นคิดนี่คิดตลอดเวลาคิด อยู่ๆก็คิดฟุ้งซ่านไปเองคิดไปแบบไปไหนต่อไหนอะไรอย่างเงี้ย ให้เราดึงกับสติกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ดึงกลับมาให้อยู่กับปัจจุบันให้มีความสุขอยู่กับลมหายใจของตัวเอง แล้วสักพักหนึ่งเราก็คิดไปอีกละ แล้วเราก็ต้องกลับมาเป็นเหมือนเดิม เพราะว่าเราแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ยังไม่ได้ เราก็ต้องฝึกมันไปเรื่อยๆมันก็คือปัญหาเรื่องเดิมๆอ่ะ คุณนั่งสมาธิแป๊บหนึ่งคุณก็คิด พอรู้ตัวแล้วดึงกลับมาคุณก็คิดเหมือนเดิมอีกนั่นนะฮะเรื่องเดิมๆเหมือนกันกับชีวิตของเราเนี่ย เหมือนผมจะคิดได้แล้วนะเช้ามาผมพับที่นอนใช่ไหมพอตกบางวันผมเหนื่อยมากเพลียตื่นเช้ามาเอ้าตื่นสายซะละ รีบวิ่งออกไปทำงาน ก็ไม่ได้พับอีกแล้ว แล้วก็ต้องกลับมาฟังคลิปโค้ชโจ้ว่ามีอะไรที่ผมพลาดไปแล้วผมก็ต้องกลับมาแก้ไขมันใหม่อีกทีนึง นี่แหละครับชีวิต คุณไม่ต้องไปซีเรียสนะว่าทำไมช่องผมแบบว่าเอาเรื่องซ้ำๆเรื่องเดิมๆกลับมาพูดเอากลับมาวนใหม่อะไรหรือเปล่า คุณฟังซ้ำอีกกี่รอบอ่ะคุณก็สบายใจทุกรอบ ถ้าหากเรื่องนั้นเป็นปัญหาที่คุณกำลังติดขัดอยู่ในชีวิตจริงจริงไหมจริง ต่อให้เปลี่ยนคนพูดต่อให้เขาจะไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ผมก็ได้นะอาจจะเป็นคนอื่นก็ได้แต่พูดใกล้เคียงกับสิ่งที่ผมพูด คุณก็ชอบอยู่ดีครับเพราะว่า มันเหมือนว่าเป็นสิ่งที่แบบคุณติดขัดอยู่อะแต่คุณจำเป็นที่จะต้องค่อยๆฝึกมันอย่างผมเนี่ยกำลังฝึกให้จิตของผมเนี่ยมันรู้สึกมีความสุขทุกช่วงขนาด นะครับกำลังฝึกให้ตัวเองมีความสุขทุกช่วงขนาดไม่เครียดไม่กดดันเกินไปหาเงินได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นพยายามฝึกแบบนี้นะพยายามฝึกเหมือนแบบว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมซีเรียสกับเรื่องเงินมากเลยในการหาเงินเนี่ยถ้าไม่ได้ตามเป้าเนี่ยผมจะเครียดทุกวันนี้ก็ยังมีอารมณ์นั้นนะฮะมันเป็นบางช่วงที่แบบรู้สึกว่าทำไมผมช็อตเงินอีกแล้วเนี่ย แต่ผมต้องค่อยๆฝึกให้ตัวผม เพื่อแบบต้องก้าวข้ามมันไปอ่ะต้องก้าวข้ามความรู้สึกขาดแคลนไป ให้ผมมีความรู้สึกมั่งคั่งตลอดก็คือคนรวยเวลาเขาคิดกันเขาจะไม่ค่อยซีเรียสวันนี้ขายดีขายไม่ดีก็ช่างมันมันเป็นเรื่องปกติทำมันไปทำมันให้ดีที่สุด จิตผมยังไม่ถึงขั้นนั้นไงยังไม่ถึงขั้นที่แบบว่า คิดได้ในระดับนั้นแต่กำลังฝึกอยู่นะครับผม ฝึกให้ตัวเองแบบว่า ให้ตัวเองปล่อยวางได้มากขึ้นนะวันนี้ไม่เป็นไรวันนี้วิ่งได้ไม่ถึงพันวิ่งงานได้ไม่ถึงพันไม่เป็นไร ทำเต็มที่แล้วทุกอย่างออกมาเช้าแล้วทุกอย่างโอเคหมดแล้วไม่เป็นไร อันเนี้ยให้ฝึกอย่างเงี้ยให้ฝึกมันแบบว่า ให้ทุกอย่างมันเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเรื่อยๆ ผมเป็นปัญหาเรื่องนี้บ่อยมากแต่ผมก็ต้องแก้ไขมันซ้ำๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะบอกเลยก็คือ ต่อให้คุณจะฟังเรื่องที่ผมพูดออกมาซ้ำนะไอคลิปเนี้ยที่ผมพูดไปอาจจะซ้ำกับคลิปเก่าๆของผมนะครับที่ผมเคยพูดเหมือนกันแต่ผมก็จะนำมันกลับมาพูดอยู่ดีนั่นแหละเพราะว่า ชีวิตคนเราจริงๆแล้วก็ติดขัดกันในปัญหาเรื่องเดิมๆซ้ำๆอะไรเงี้ยเราต้องแก้ไขนิสัยบางอย่างของตัวเรา นะครับผมต้องค่อยๆปรับกันไป นะ ฟังมันเข้าไปเยอะๆครับเดี๋ยวมันจะค่อยๆซึมซับและสุดท้ายที่สุดถ้าคุณพร้อมที่จะฝึกที่จะเปลี่ยนมันแล้วเดี๋ยวตัวคุณก็จะเปลี่ยนมันไปในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะ ผมไม่รู้เป็นไรเวลาผม ผมฟังเรื่องซ้ำๆในสิ่งที่ผมติดขัดอยู่ผมรู้สึกดีขึ้นทุกครั้งนะ ส่วนใหญ่เรื่องเงินบ้างเรื่องปัญหาบ้างแล้วโค้ชผมชอบมากเลยเวลาที่โค้ชโจเขาจะพูดหมายถึงว่า เวลาที่โค้ชโจเขาเล่าถึงตัวเขาในอดีตตอนที่เขาแบบไม่มีแทบจะไม่มีเงินเลยนะแต่เขาก็พยายามรู้สึกปล่อยวาง รู้สึกแบบผมรู้สึกสบายใจพอได้ยินคำเนี่ย แล้วผมก็ฟังคลิปนั้นซ้ำฟังซ้ำไปซ้ำมาจนผมรู้สึกดีขึ้นอ่ะ ดีขึ้นแบบว่า มันดีขึ้นจริงๆนะจนผมเริ่มคล้อยตามอ่ะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ผมหยุดฟังอ่ะ สุดท้ายแล้วผมก็กลับไปเป็นคนอารมณ์ร้อนเหมือนเดิม นะครับผมโอเคครับวันนี้ก็มีเรื่องจะมาพูดประมาณนี้แหละที่ผมอยากจะบอกก็คือ คนเราการที่มันมีปัญหาเรื่องซ้ำๆเดิมๆเนี่ย มันก็เป็นเรื่องปกติแหละครับ แต่คลิปวิดีโอผมยังมันจะซ้ำมันจะเดิมมันจะอะไรยังไงก็แล้วแต่ แต่ถ้าขอแค่มันฟังแล้วผู้คุณฟังแล้วมันสบายใจขึ้น จริงไหมคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อย คุณไปทำงานวันนี้คุณออกไปเหนื่อยคุณกลับมาคุณก็อยากให้ได้กำลังใจจากคนที่คุณรักถูกต้องไหมครับ แม้ว่ามันจะเป็นคำเดิมๆเหนื่อยไหมคำเดิมๆคุณก็ยังอยากฟังมันอยู่แล้ว โอเคนะครับขอให้ทุกคนสู้ๆนะยังไงก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้อย่าลืมผ่อนคลายในหัวใจของคุณด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Relax in Heart สวัสดีครับผม